สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถือที่ราคาแตกต่างกันเกือบ 3 เท่า ตัว Poco F6 หมื่นกว่าบาท กับตัว Honor Magic 6 Pro 30,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยตัวราคาหมื่นกว่าบาท กับราคา 30,000 กว่าบาท มันจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อเจ้าตัว Poco F6 และของ Honor Magic 6 Pro ใต้คลิปนี้ไว้ผม เป็นลิงก์ที่พี่สั่งซื้อมาเองผมตัวนี้ พี่ทำการพูดถึงสเปคก่อนว่าทำไมพี่จึงเลือกตัวนี้มารีวิวในการจับคู่งดดราม่านะครับว่ามันราคาแตกต่างกันเอามาเปรียบเทียบกันจะสู้กันได้ไหมพี่เอามาเปรียบเทียบเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะเช่นกันนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัวชิปที่เป็น CPU ผม Snapdragon 8S Gen 3 อีกครั้งผมตัวนี้ 8S Gen 3 CPU บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีถือว่าแรงใช้ได้ครับ คะแนน AnTuTu นะผมพี่ให้ดูว่าคะแนน AnTuTu เท่าไหร่ผมซึ่งพีทำการไปทดสอบมาผมคะแนน AnTuTu อยู่ที่ให้ดูเลยนี่ครับ 1,396,000 ซึ่งพีก็ทำการทดสอบเป็นค่า default ทุกอย่างครับ ปรับไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็คือทดสอบเลยครับ เป็นบ้านๆเลยครับ คะแนนจะอยู่ที่ 1,309,000 หรือว่าประมาณเฉลี่ยคือ 1,400,000 ครับ มาดูเจ้า Honor ที่ใช้ตัว CPU ครับผมตัวนี้ Snapdragon 8 นะครับผม Gen 3 มาดูว่า CPU จะเป็นไงบ้างครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกเลยว่า Honor คือหน้าจอสวยจริง หน้าจอ Honor เป็นหน้าจอที่รู้สึกว่ามีความพรีเมียมเนาะ ก็ราคาผมตามนั้นแหละครับ มาดูว่าคะแนนผมของตัว AnTuTu ของ Honor Magic 6 Pro ครับ อยู่ที่ 1,620,000 ซึ่งต่างกันประมาณ 300,000 ครับ ตัว 3S Gen 3 จริงๆอ่ะคะแนนที่เขาทำแบบค่า default ทั่วไปจะอยู่ที่ 1.5 ล้าน แต่ตัวนี้พี่รู้สึกว่า CPU ของตัวนี้เนาะมันก็เป็นตัวท็อปเนาะ Gen ตัวที่แบบรู้สึกว่า 8 Gen 3 ตัวนี้มันจะมีความแรงแต่เล่นเกมจริงสับตัว 8S Gen 3 ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างกันเท่าไหร่ครับคะแนนห่างกัน 300,000 มันก็ดูเยอะแต่เอาจริงนะ ทั้งคู่ผม CPU คือแรงทั้งคู่ครับ ใช้ตัว Snapdragon ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่า 8 กับ 8S Gen 3 อ่ะถือว่าเพียงพอครับ พี่ผมจะขอพูดเรื่องสเปคก่อนว่า เฮ้ย สเปคมันเป็นไงบ้างเนาะทำไมพี่ถึงเอามาเปรียบเทียบครับ ให้ดูจริงๆนี่ครับ ว่าในการจัดการความร้อนก็ทั้งคู่ถือว่าจัดการความร้อนออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ซึ่งพีทดสอบโดยการทดสอบของพีเองผมทดสอบโดยการรันจริงๆเลยครับ คือไม่ได้แบบไปกักอะไรมากมายผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ มาดูว่าสเปคอื่นๆมันจะแตกต่างกันมากนะผมพี่จะขอเปิดกับฟังก์ชันข้อมูลโทรศัพท์นะครับซึ่งจะให้ดูเลยว่าฟังก์ชันต่างๆมันเป็นไงบ้างเนาะสับเจ้าตัวครับผม Honor Magic 6 Pro จะให้แรมมา 12 จิกกับ ROM 512 สับตัวเจ้า Poco F6 ให้แรมมา 12 กับ ROM 512 จริงๆมันมีราคาของตัว Poco F6 ซึ่งราคาประมาณพี่ซื้อมา 10,300 บาทกับตัวที่เป็นว่าแรม8จิกอะตัวนั้นก็คุ้มครับ ROM 26 ก็คือคุ้มเหมือนกันครับตัว Poco F6 นั่นแหละซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่สเปคก็ตามที่เห็นครับนี่512 แล้วก็หน้าจอครับหน้าจอของ Honor จะอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับ 6.8 นิ้วแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 6.67 นิ้วหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ครับแต่เกรดหน้าจอของตัว Honor จะมีเกรดหน้าจอที่ใช้ตัว LTPO OLED ครับสีสันของตัวหน้าจอของ Honor จะมีสีสันที่สวยงามมากกว่านะครับผมแต่เอาตรงนะถ้าเล่นเกมจริงๆอ่ะเอาตรงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเท่าไหร่ครับผมของ Honor กับตัวนี้ผมนี่เห็นไหมว่าใช้ตัว CPU Snapdragon 8X Gen 3 จริงๆครับนี่ให้ดูเลย CPU ครับชิป Snapdragon 8 Gen 3 8X Gen 3 ครับซึ่งบอกเลยว่าชิปทั้ง 2 ตัวถือว่าทำการบ้านในการจัดการความร้อนสับพีถือว่าหายห่วงครับสเปคตัวกล้องนะจะพูดถึงตัวกล้องผมตัวกล้องด้านหลังของนี้จะใช้ของ Sony ที่เป็น 50 ล้านมี OIS ครับถือว่ากันสั่นคือดีมากถ่าย 4K 60 เฟรมได้ผมสับตัวเจ้า Honor ครับคือเป็นรุ่นท็อปของ Honor ครับบอกเลยว่าสเปคคือจัดเต็มมากตัวกล้องครับตัวกล้องของ Honor ใช้ตัวที่เป็นสเปคคือกล้องจัดเต็มมากครับกล้องหลัง 50 ล้านเซ็นเซอร์คือดีมากครับตัวนี้มี OIS ด้วย กล้องหลังตัวนี้ผมจะมีเลนส์ tele อยู่ที่ 100 ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกล้องที่โหดมาก 180 ล้านครับสามารถซูมได้ไกลมากครับแล้วตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวซูมที่กินขาดมากครับกับสเปคตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสเปคที่จัดเต็มมากครับแล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide ผมตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านคือพี่แกให้มาโหดมากสเปคกล้องบอกเลยว่าสุดยอดมากครับเป็นมือถือที่สเปคกล้องคือจัดเต็มจริงแบบไม่อวยเลยคือสเปคกล้องจัดเต็มกล้องหน้าผม 50 ล้านสับตัวกล้องหน้าของเจ้าตัว นี่ครับ Poco F6 จะอยู่ที่ 20 ล้านครับนี่ครับอันนี้หน้าจออโต้ครับซึ่งบอกเลยว่าตัวกล้องหน้า พี่รู้สึกว่า Poco ก็ทำดี Magic 6 Pro ก็ทำดี ถือว่าแล้วแต่คนชอบครับ แต่พี่รู้สึกว่าพี่จะถ่ายให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างเนาะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องในตัว body เครื่องว่า เฮ้ย มันเป็นไงบ้างในเรื่องแบบ body เครื่องนะครับ นี่ครับ พี่ขอทำการตั้งค่าก่อนนะครับ การแสดงผลเพราะว่าหน้าจอมันดับเร็วเกินครับ 10 นาทีครับ กล้องหน้าผม ซึ่งพี่บอกเลยว่ากล้องหน้ามันสามารถปรับได้อย่างง่ายดายครับ นี่ครับ พี่ขอเอาตรงนี้ลงมาก่อน ปึ๊บ ซึ่งเอาตรงนะ UI มันใช้งานได้ง่ายครับ พี่ก็ใช้บ่อยครับผมอันไหนใช้บ่อยก็จับครับ มาดูว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้างเนาะ พี่ขอถ่ายกล้องหน้าดูเลยว่ากล้องหน้าที่เป็นแบบ 20 ล้านกับ 50 ล้าน มันจะเป็นไงบ้างครับ ซึ่งเอาตรงนะ แล้วแต่คนชอบครับ เอาตรงว่ากล้องหน้าแล้วแต่คนชอบมันจริง นี่ครับ ถ่ายตัวนี้กล้องหน้าอัตราภาพคุยจะขอเป็น 4:3 ครับ เพื่อความแฟร์นี่ครับ ตอนนี้พี่ถ่ายอยู่นะครับผม ไม่รู้สิ พี่ชอบในการปรับผิวเนียนของเจ้า Poco F6 อ่ะ มันปรับผิวเนียนได้แบบโอเคมาก <laughs> ซึ่ง ตามจริงรูปพี่จะเป็นแบบนี้นะ มีหนวดมีเคราแบบมีจุดแบบให้เห็นความชัดของภาพเลยครับ ซึ่ง Magic 6 Pro จะทำภาพได้สีสันคือเก็บ contrast ของภาพเรื่องของภาพได้อย่างชัดเจนมากครับ แต่ตัว Poco F6 คือมันใช้ROM Xiaomi เนาะทำให้การเกลี่ยสีของหน้าถือว่าดีมากครับ ขอชื่นชมเลยว่ากล้องหน้าสับพีถือว่าดีทั้งคู่ครับผม ถือว่าเจ๋งอ่ะ มาดูว่าผมว่า body เป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ body แล้วแต่คนชอบครับ แต่พี่รู้สึกว่าถ้าใครมีงบ Magic 6 Pro ถือว่าเป็น body ที่แบบโคตรสวยอ่ะ สวยจริงครับ โคตรสวยอ่ะ แล้วจอมีความโค้งมนครับ แต่ถ้าใครเป็น gaming เล่นแบบ ไม่ต้องการอะไรมากมายครับผม พี่ว่าตัวนี้โคตรคุ้ม ถ้าพูดในทางความคุ้มค่า พี่มอบให้ตัวนี้ ถ้าใครอยากมีมือถือแบบเน้นแบบสเปคแรงใช้งานดีรอไม่ดี ไปตัว Honor Magic 6 Pro ครับ สเปคบอกเลยว่ามันจัดการตัวเครื่องคือออกแบบสวยงามมากครับ นี่ให้ดูเลย ด้านล่างครับ คือให้ดูนี่ครับ คือความสวยงามแล้วแต่คนชอบครับ คือสำหรับพี่นะ พี่ไม่ใช้งานมากมาย พี่ก็ใช้ตัว Poco F6 ก็เหลือๆแล้วครับ แต่ถ้าใครแบบมีงบแบบนี้จัดเต็มอ่ะ Honor Magic 6 Pro ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สเปคจัดเต็มมาก CPU ก็แรงทั้งคู่ นี่ สวยครับ บอกเลยว่าอย่างสวย ซึ่งแบบพี่แบบชอบอะทั้งคู่พี่ชอบมาก คือชอบจริง อันนี้แบบไม่อวยเลยว่าทั้งคู่น่ะ ถ้าพี่เชียร์ราคาหมื่นกว่าบาท พี่ก็เชียร์ Poco F6 นี่แหละ มันสวยอะเอาตรงมันสวยมาก นี่ครับ ใส่ซิมรับขึ้น 5G ทั้งคู่นะครับ ลำโพงเป็น 2 ตัวทั้งคู่ อันนี้เป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos นะครับ นี่ สำหรับแบตนะครับผมแบตตัวนี้ให้มา 5,600 มิลลิแอมป์ผมสำหรับเจ้าตัว Poco ให้มาประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์สพีถือว่าแบตก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอกในเรื่องใช้งานทั้งวันนะครับ นี่ให้ดู ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายครับผมตัวนี้นี่ครับหน้าจอของเจ้าตัว Magic 6 Pro จะมีความแบบบางๆแบบรู้สึกว่าขอบจอมันจะบางครับแต่เอาตรงนะถ้าติดจริงๆอ่ะตัวที่เป็นซีรีส์ของเจ้าตัว Poco F6 มันก็ยังมีความสวยงามของมันนะครับรู้สึกว่า Poco F6 น่ะจะได้แบตมาเยอะนะครับผมแล้วก็ตัว Fast Charge ให้มาเยอะเหมือนกัน Fast Charge Apple Poco F6 อ่ะให้มาเกือบแบบว่าคืออันนี้แค่แบตอันนี้สามารถชาร์จก็คือไร้สาย 66 วัตต์แล้วก็ชาร์จแบบเสียบสายคือ 80 วัตต์แต่ตัว Poco F6 ให้มาอย่างเยอะครับในการชาร์จ แบบเสียบสายอ่ะให้มาคือพี่เกไม่ได้กักสเปคนะผมให้มาแบบประมาณแบบ ซึ่งพี่ก็คิดว่าเกินคาดคือมันเร็วจริงนะให้มา 90 วัตต์หัวชาร์จในกล่องแถมมานี่ครับถือว่า Poco F6 ให้มาสพีถือว่าเยอะครับมาดูว่ากล้องหลังเป็นไงบ้างนะครับพี่จะขอเปิดกล้องหลังให้ดูเลยว่าถ้าเราถ่ายปกติมันจะเป็นไงบ้างเนาะครับพี่ขอปรับเป็นอัตรา ภาพให้มันเป็น 4:3 เหมือนกันนะผม นี่ครับมาดูว่าในการถ่ายจะเป็นไงบ้างครับพี่ขอเอาน้องต้นไม้ของพี่มาถ่ายนะครับ นี่เพื่อให้ดูว่าถ้าเราถ่าย 1x จะเป็นไงบ้าง นี่ โอ้โห สุดยอด Magic 6 Pro แต่ Poco F6 เอามุมเดียวกันดีกว่าเพื่อความแฟร์ นี่ครับมาดูว่าภาพจะเป็นไงบ้างครับดูครับ อย่างสวยครับ เอาตรงนะถ้าเป็นมิติของภาพที่ชัดเจน Honor Magic 6 Pro จะมีความชัดเจนของภาพนะครับมากมายแต่สพีพี่ไม่ใช่อะไรมากมายพี่รู้สึกว่า Poco F6 ก็ให้มาจัดเต็มเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะซึ่งพีก็บอกเลยว่า เพียงพอทั้งคู่เพียงพอมากๆเนี่ยแหละครับผมมาดูว่า Portrait จะเป็นไงบ้างครับมุมเดียวกัน นี่ Portrait 1x เหมือนกันนะครับ นี่ ถือว่าสวยงามครับทั้งคู่ทำ Portrait สพีถือว่าสวยงามมาก โอ้สวยครับถ้าใครชอบมิติความชัดความลึกของภาพไป Magic 6 Pro แต่ถ้าใครไปลง IG Facebook เหลือๆเอาตรงนะ Poco F6 เหลือๆครับแบบไม่ได้อะไรมากมายแต่ถ้าใครเป็นช่างภาพจริงๆเอาไปถ่ายธรรมชาติจริงๆอ่ะตัว Magic 6 Pro บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับวิดีโอผมตัวนี้สามารถบันทึกได้ 4K กล้องหลังของผมตัวนี้ 60 เฟรม นี่ครับเหมือนกันครับผม 4K 60 เฟรมบอกเลยว่าตัวกล้อง สำหรับพีถือว่ากล้องให้มา 4K ถือว่าโหดมากครับ พี่จะขอถ่ายให้ดูเลยผมว่ากล้องเป็นไงบ้างครับ กล้องสามารถบันทึกเลนส์วายได้ แต่ถ้าเลนส์วายเนี่ยตัว Magic 6 Pro จะ 4K แต่ถ้าเลนส์วายของ Poco F6 จะเป็น 1080p นะครับ มาดูว่า 60 เฟรมจะเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ ถ่ายเป็นเลนส์ normal ผมให้ดู ทดสอบเสียงด้วย นี่ครับ พี่เลื่อนวิดีโอออกนะครับ นี่ทดสอบในการถ่ายวิดีโอผม 1 2 3 4 5 6 7 8 จับโฟกัสระยะใกล้ ระยะใกล้ ใกล้ไปอีก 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 นี่ครับ โห เฮ้ย ทำไมตัว Poco จับโฟกัสระยะใกล้
นี่ครับ
นี่ครับให้ดู
พี่เลื่อนวิดีโอออกนะครับ นี่ทดสอบในการถ่ายวิดีโอผม 1 2 3 4 5 6 7 8 จับโฟกัสระยะใกล้
Magic 6 Pro ครับ
ระยะใกล้ ใกล้ไปอีก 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 ใกล้ไปอีกนี่ครับ โห เฮ้ย
ดูครับตัวนี้
นี่ครับ พี่เลื่อนวิดีโอออกนะครับ นี่
คือมันจับโฟกัสดีกว่า Magic 6 Pro แบบงงๆอ่ะ
ทดสอบในการถ่ายวิดีโอผม 1 2 3 4 5 6 7 8 จับโฟกัสระยะใกล้
โหจับดีมากอันเนี้ย
ระยะใกล้ใกล้ไปอีก ใกล้ไปอีก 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 ใกล้ไปอีกนี่ครับ โห
ถือว่าทั้งคู่ทำงานดีนะ แต่การสั่นตัว Magic 6 Pro ก็ถือว่าการสั่นดี แต่พี่รู้สึกว่า Poco F6 ก็ทำงานดีอ่ะ เหลือๆหมื่นกว่าบาทได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมาก ไม่อวยครับผมพูดตรงๆเลยว่าไม่อวย อันนี้คือแบบจากใจจริงเลยคือไม่อวยครับ ตามที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงครับ เพราะว่าพีไม่ตัดต่อเอาความเดียวเป็นหลักครับ ถ้าตัดต่อบางทีตัดต่อออกอย่างเงี้ยพีก็ตัดต่อได้แต่เอาความเรียวครับด้วยความจริงใจจริงๆว่ามันแบบนี้ แล้วก็หน้าจอทั้งคู่ผมเป็นหน้าจอ refresh 120 Hz พีถือว่า touch ก็เพียงพอแต่ความพรีเมียมในการ touch ยังไงตัว Magic 6 Pro จะมีความพรีเมียมรู้สึกว่า touch จะมีความติดนิ้วมากกว่าครับ แต่เอาตรงๆนะ Poco F6 ก็เหลือครับสำหรับพอร์ต Type C นะ F6 จะเป็นพอร์ต Type C ที่เป็น 2.0 แต่อันนี้จะเป็น Type C ที่ใช้พอร์ตที่เป็นสามารถรองรับ Display Port เวอร์ชัน1.2 ได้ แล้วก็เป็น Type C 3.1 เชื่อมต่อผ่านจอต่อจอออกภายนอกตัว 6 Pro สามารถทับได้นะครับผม ครับมาดูว่าเสียงดนตรีเป็นไงบ้างผมสำหรับการฟังเพลงนะครับ พี่จะขอเปิดเพลงให้ดูเลยว่า ถ้าเราเปิดเพลงแล้วมันจะเป็นไงบ้างครับผม พี่จะขอเปิดเพลงของเจ้าตัว Poco F6 ให้ดูก่อนว่า เปิดเพลงใน YouTube มันจะเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้นะครับ พี่จะขอเปิดเพลงเลยนะครับ นี่ปึ๊บมาดูว่าลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos มีการปรับ Equalizer ซึ่งพี่ปรับเป็นค่า default นะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
มาดูเจ้าตัวที่เป็นของ 6 Pro ครับ
Go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you
F6 ครับ
go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I
6 Pro ครับ
need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
มาดูผมเสียงนะตัวของ F6 ถ้าพูดจริงๆก็ไม่สู้ตัว Magic 6 Pro อยู่แล้วแหละ แต่สำหรับพีนะ F6 ถือว่าเสียงคุณภาพดีมากกับเรทราคาเดียวกันนะครับ แต่ Magic 6 Pro มันเป็นราคาที่แตกต่างกันเป็น flagship ของ Honor ครับนั้นเสียงเบสเสียงกลางเสียงทุ้มเสียงแหลมตัว Magic 6 Pro มาเต็มเหนียวแน่นอนผมสำหรับพีเสียงเจ้าตัว Poco F6 ขับเสียงโดยตัว Dolby Atmos ถือว่าคุณภาพไม่ได้ไก่กาครับ คุณภาพดีมากครับ
I don't wanna be a slave, I've been doing shit.
ดีเสียงเบสถือว่ามาเต็มเหมือนกันครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นท็อปที่เป็น flagship ของ Honor อ่ะมันก็เสียงดีอยู่แล้วแหละ <laughs> นี่ครับ
They deceive with the negative.
นี่ ครับผมสำหรับพี่ถือว่าเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายไม่เหมือนกันเนาะแต่รู้สึกว่าถ้าเสียงจริงจังอ่ะตัวของตัว Honor จะมีเสียงที่ฟังก์ชันในการใช้งานมากกว่าครับ แล้วก็มีฟังก์ชันคล้ายๆของ iPhone ด้วยนี่ครับเป็นคล้าย Dynamic Island นะซึ่งก็ให้มานะครับผมซึ่งทั้งคู่ก็ถือว่าสำหรับพี่นะถือว่าดีครับในการใช้งานซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆสำหรับพีนะครับผมแล้วก็เล่นเกมครับที่พี่พูดแหละเรื่อง CPU ครับเล่นเกมสำหรับพีนะปรับทุกอย่างสูงสุด ก็ถือว่าทั้งคู่ทำการบ้านมาดี RoV พี่ปรับ 60 เฟรม และปรับทุกอย่างสูงสุด ถือว่าเล่นอย่างสบายครับ Genshin Impact พี่ปรับสูงสุดทั้งคู่ทำการบ้านมาดีเหมือนกันครับ แล้วก็PUBG Mobile Gyro ทั้งคู่ทำ gyro มาดีครับ แต่ gyro ก็อาจจะไม่สู้ตัว Magic 6 Pro แต่พี่รู้สึกว่าตัว F6 ทำ gyro มากับเรทราคาเดียวกันถือว่าดีมาก ดีมากจริงๆครับ ทุกอย่างเกมบอกเลยว่าไม่แตกต่างกันมาก CPU ครับ ความเร็วความแรงบอกเลยว่าสุดติ่งทั้งคู่ตัวนี้ เพราะว่าชิปมันแรงมากครับ ราคาแตกต่างกัน 3 เท่า แต่ F6 ให้ชิปมาแรงเกินครับ ผมบอกว่าคุ้มมากเดี๋ยวผมพีบอกเลยว่าหน้าจอที่พีใช้งานมาสีสันเนาะพีให้ดูว่าหน้าจอมันจะ support ในการรับชมมากน้อยเพียงใดนะครับครับ พี่จะขอเปิดเป็น HDR ให้ดูนะผมว่าเป็นไงบ้างนะครับครับพี่จะขอเปิดเป็นตัวหน้าจอที่เป็น 4K ให้ดูว่ามันจะเป็นไงบ้างในการ support นะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับ ซึ่งมันก็สามารถ support อันนี้เป็น HDR 4K อยู่แล้วผมนี่ครับ มาดูว่านี้จะโอ้คือมันสามารถ support ได้เท่ากันนะผมก็คือ 4K 60 เฟรมครับ นี่พี่ขอปรับให้ดูเลยว่ามันสามารถ support ได้อย่างเพียงพอมากครับ แล้วสีสันหน้าจอถือว่าทั้งคู่ แต่อาจจะไม่สู้ Magic 6 Pro หรอก แต่พี่รู้สึกว่า โอ้ ว้าว ว้าวมาก ว้าวมากครับ สวยทั้งคู่ครับ สวยจริง คือสวยแบบ สวยจริงๆอ่ะ คือแบบสีดำดำสนิททั้งคู่อ่ะ คือพีว้าวมากจริงๆนะ อันนี้แบบพูดตรงๆเลยว่าพีว้าวจริงๆแบบเฮ้ยให้มาขนาดนี้เลยเหรอ แบบโหแบบสุดยอดบอกเลย สวยสดงดงามสพีถือว่าเป็นมือถือที่ให้มาสีสันหน้าจอหายห่วงครับนี่ครับผมเป็นมือถือที่พีใช้งานมาทั้งคู่บอกเลยว่ามันคุ้มและออปชันในการใช้งานต่างๆ เช่นการแบ่งหน้าจอในการใช้งานต่างๆ ถือว่าทั้งคู่สามารถคุณสมบัติก็พอๆกันครับ แล้วก็โคลนแอป ตัว Honor จะไม่สามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอปเหมือนกับตัว Poco F6 ของผม F6 จะสามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอป แล้วก็สแกนด้วยมือบริเวณหน้าจอสามารถสแกนได้เหมือนกันทั้งคู่นะผม ซึ่งการตอบสนองสำหรับซื้อพีถือว่ามันเร็วทันใจผมสำหรับนี้ขอบคุณครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้งคู่ผมใต้คลิปนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ